ได้แล้ว สะอาดเอี่ยม <laughs> กี่กองแล้ววันนี้ <laughs> จัดการก่อนเด้อจ้ะหั่นละ
ไหนเลย อย่างนี้
ทุกคน เต็มหม้อเลยมาเป็นหม้อเลยจ้าขนมจีนแกงเขียวหวาน ทำนะ นี่ก็แกงไอ้ขนมจีนก็เป็นถาดจ้ะ โอเคเฮาสิยกเสิร์ฟทั้งถาดทั้งหม้อเลยจ้ะทุกคนจ้ะไป ขนมจีน จับ ขนมจีนแห้งเลยจ้ะ ต้มก็ต้มปกตินั่นแหละแล้วก็ เอามาละล้างน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็ แบบนี้จ้ะ สวยงามบ่สวยงามก็กินไป ทุกคน นี่คือเวลา 18 นาฬิกานะจ๊ะ แดดดีมากทุกคนวันนี้ ดูสิ ทั้งวันเลย ทุกคน อยู่ประมาณ เกือบ20องศาจ้ะ ประมาณ16องศามื้อเนี่ย ถือว่าดีมากเลยจ้ะ ชุ่มชื่นอัน ฝนตกมื้อวานเนาะจ้ะมื้อนี้แดดดีขนาดเลยเสาร์อาทิตย์ก็แดดดีจ้ะนั่นล่ะ อันยอง วันนี้ทำอะไรอ่ะ
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานหมู
หมู มีหมู
หมูสันคอ
หมูสันคอ น้ำพริกแกงเขียวหวาน มะเขือ มันฝรั่ง กะทิ ขนอ น้ำปลา ใบโหระพา พริก แล้วก็น้ำตาล
เดี๋ยวไปทำแกงเขียวหวานหมูจ้ะ น้ำมันนิดนึงแล้วก็ผัดกับ ใส่กะทิลงไป ใส่รสดีนิดนึงจ้ะเดี๋ยว น้ำตาล น้ำปลา
ประมาณ1ทัพพี
ประมาณนี้จ้ะเพราะว่าเราทำเยอะอยู่
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำมันฝรั่งทุกคน
มันฝรั่ง
ใส่มันฝรั่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือ
ไป อือฮึ
ให้สุกนิดนึงก่อน โอเค มะเขือลงไป แต่เสร็จนะจ๊ะ แกงเขียวหวานเฮา เดี๋ยวต้มให้มะเขือกับมันฝรั่งเพิ่นสุกดีจ้า ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป กะทิที่เหลือเราก็ใส่ลงไปเช่นกัน คือ1กล่องเนี่ย400 ml โอ้500 ml เราใส่หมดเนาะจ้ะเพราะว่าเราทำหม้อใหญ่มากนะทุกคน
อืม
โอเคเราเหลือโหระพานะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลย
แกงเขียวหวานหมูทุกคน
ใช่ไหม
ใช่
น่ากินไหมทุกคน
น่ากิน
ใส่มันฝรั่งอร่อยมา
อือหือ
กจริงๆนะทุกคนไม่ได้โกหกเพราะว่าบางคนน่ะ เอาไปทำแล้วนะบอกอร่อยมากขอบคุณ <laughs> ขอบคุณน้องแอนพี่แอนที่อัน ใส่มันฝรั่งให้เบิ่งแล้วเอาไปเฮ็ดตามนะจ๊ะ มันแซ่บอีหลีเด้จ้ะ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินกับขนมจีนเนาะ ทุกคน เต็มหม้อเลยมาเป็นหม้อเลยจ้ะขนมจีนแกงเขียวหวาน ทำนะ นี่ก็แกงขนมจีนก็เป็นถาดจ้ะ โอเคเฮาสิยกเสิร์ฟทั้งถาดทั้งหม้อเลยจ้ะทุกคนจ้ะไป
Jag kan inte det.
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้มาก่อนนะครับลูกอุ่นเด้อ
Alex, kan du ta den här under?
ยกมาครับลูก
Den
วางครับ โอ้
Boom.
มาทั้งหม้อทั้งถาดตามที่เห็นจ้ะทุกคนจ้าทักทายกันยามแลงเนาะจ้ะทุกคนจ้า
แต่ครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Sveriges på bara med på idé.
โอเคกินข้าวแลงกันจ้าขนมจีนแกงเขียวหวานหมูจ้าเอาใครจะตักก่อนหยิบเลย
อือฮึ หยิบเลย
อ่ะ หยิบเลย
ผมถือได้ไหมผมเอาสองเลย
แม่ เอาได้เอาเท่าไหร่ก็
โอเค
เดี๋ยวสอง
เอา เอาเท่าไหร่ก็เอาครับแมท
เอาสองสิ
เอาหยิบเลยครับ แมท
I think so.
แมทหยิบเลยลูก
อันนี้ เล็ก น้อย
I think so.
เอาเท่าที่อิ่มครับ
หยิบให้เลยแม่
Tror du fyra?
เดี๋ยวแม่หยิบเองเดี๋ยวค่อยหยิบโอเคตักเลย
Alec, ska jag ta först?
ตักเลยเอาเขาให้ตักก่อนก็ตักครับลูก
โอเค
วอซอเดอร์
Selfish.
วางร้อนนะครับวาง จาน
Oh my god มันฝรั่ง
วางถ้วยลงครับมันร้อนนะลูก วางลงอย่างนี้ครับ
เอาผักด้วยสิ
ดูแอบส่องไม่ต้องแอบส่องเขาเล็ก
อันนี้ล้อ
หมูมันจะอยู่ข้างล่างครับแมท
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ใช่ครับคนๆหน่อยลูก
เลย
นั่นน่ะ หมูมันอยู่ข้างล่างครับ
หมูมันอยู่ตรงนี้
ใช่ <laughs> มีแต่มันฝรั่ง
ทำไมไม่โกหก
แม่โกหกเหรอโอ้นั่นน่ะ1 กิโลหมูน่ะนะ
โอเค
นั่นน่ะ เอาซุปครับทีนี้
เอาตรงมาสุกด้วย
ใช่ครับต้องเอาซุปครับ มันเป็นแต่แซ่บอีหลีเด้นี่
ก็อีกหนึ่งไม่ต้องเอาซุปเยอะ
เอาไม่ชอบเหรอไม่ชอบซุปเยอะใช่ไหม
ชอบอยู่ อีกหนึ่ง
อ่ะโอเค ย้องตักย้องเอาพ่อให้ก่อนอ่ะ
น่ารัก
เออพ่อน่ารักว่ะ พ่อให้ก่อน
I can wait.
โอ้ไม่ได้มะเขือสิ
โอ้ก็ดีสิตัวเองไม่กินมะเขืออยู่แล้วเออ
เสียใจ
เสียใจเหรอ ตักแล้วให้พ่อก็ได้มะเขือ
นี่ทุกคน
เอาเลยครับ เราต้องไปเช็คหมอแล้วแมทธิวเพิ่นแพ้อัน ดอกหญ้านะจ๊ะเพราะว่าเริ่มฮ้อนแล้วกันดอกหญ้าก็มาเพิ่นเริ่มแพ้ละเดี๋ยวต้องไปตรวจเลือดจ้ะแมทธิวนี่ เดี๋ยวตาบวม เคลอะให้เลย เคลอะเอ้ยนะ มันคันตาใช่ไหม <laughs> คันตา เอาเยอะๆพ่อ
Yeah.
เอาเองนะ
Yes.
กินให้อิ่ม ข่อยพี่น้อง
It's Mama's turn to eat, get some food.
ใช่ อิ่มบ่เอาสองจับคือกันนะจ๊ะ <laughs> เหลือประมาณนี้สองจับ โอ้โห ขอมะเขือนะ
แมวทุกอย่าง
ไม่เอามะเขือไม่ชอบมะเขือครับ
ไม่ทูมีมะเขือเยอะเยอะ
เอาเยอะเยอะให้พ่อครับลูกมะเขือพ่อกินอยู่ครับ
Ja,
ตักเลยครับ
varsågod.
นิ่งแล้ว
Det kommer fler.
นิ่งแล้ว
Det är bara loada. En till.
ทุกคน เป็นตัวแซ่บแล้วจ้ะ
Nu måste jag le.
ฟ้าไม่ได้เผ็ดครับลูก
Det var...
ค่อยใส่อัน
Nej, det är...
พริกป่นในเด้อจ้ะทุกคนจ้ะอยากกินแบบเซ็ตเผ็ดๆนะจ๊ะ
กินเลยทุกคน
กินเลยกินเลย
I ding dong mama.
โอ้ย
มันหอมพริก
หอมพริกหอมพริกของแม่เลย โอ้ยทุกคน
แม่ใส่10ช้อน
เหลือหม้อหนึ่งไว้กินมื้ออื่น ทุกคน กินน้ำกันจ้ะ เติมอีกในมีขนมจีน เติมได้ เป็นไดแซ่บปะ
อือฮึ
ชิมหมูสิ
ชิมหมูสิมันเป็นไง มันห่อนเป็นบอเล็ก
อือฮึ
ทำเสร็จก็ ไอ้นี่เลย
โอ้อร่อย
อร่อยไหมพ่อ อ่ะ กินเยอะๆ ใช้พลังงานเยอะ
ครับ
ใส่ lite musik.
เอาซุปอีกนะเออเขากินขนมจีนก็ต้องมีซุปอะพ่อ
Vad säger du?
Du spiser med nudler.
Ja.
Må du ha mye supp.
Ja.
Suppe, det er godt med nudler.
Yes.
เป็นจะไดบะเขียบ
มันหักอาหารอันนี้
มันหักอาหารอันนี้อีหลีเด้อ
อืมอีหลี
เออ
อืม ขอบคุณครับอีหลี
ขอบคุณครับอีหลี
ขอบคุณครับอีหลี ถ้าอะไรช่วย
อันนี้คนเป็นตากล้องนี่ <laughs> เดินฟังแต่เพลงอยู่นั่นน่ะ
ฟังเพลงยังไงอย่างนี้
อเล็กฟังเพลงยังไงอะโอ้อย่างนั้นจริงๆเลยมากๆ <laughs> อเล็กทำไมฟังเพลงอย่างนั้นล่ะ
บ่แฮกเมิร์ก
<laughs> เลยใช่ แม่เรียกนะ แม่เรียก5 ครั้งนะอเล็กก็ไม่ได้ยินเพราะว่าอเล็กฟังเพลง ทำยังไงนะ
นี่
<laughs> ใช่แม่เรียกจนน่ะให้มาถือกล้องให้น่ะ โอ้โห ของข่อยพี่น้อง เพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่คายเผ็ดเพราะว่าน้ำพริกอันแกงเขียวหวาน กะบ่คายเผ็ดอยู่แล้วล่ะก็เลยต้องมาใส่บักพริกเพิ่มจ้ะ เป็นตาแซ่บ
เป็นแต่แซ่บ
กินข้าวแลงกันจ้ะ นั่นล่ะอากาศดีดีมื้อนี้เนาะอเล็ก
ดีดีแดดดี มันนี่มีแดด
อร่อยมาก อร่อยมากแมททิวตกใจแม่ใส่พริกไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่ใส่พริกเยอะ
แมทธิวบอกว่า พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่เนี่ยมันไม่เผ็ดครับ มันหวาน
มันหวาน
อืมมันหวาน
หวาน
Ät dem, ät dem då.
Jag ät själv, tycker jag.
De är ju söta.
Jag bara höll med honom så.
กินเลยกินเลย
กินเลย ไหนเอาแบบนี้
Taskig du är mot mig. Jag är snäll mot
วันนี้ร้อนมาก
Man ฝรั่งร้อนมากดู <laughs> Ja.
มันฝรั่ง
Va?
ไม่ร้อนแล้ว ไม่ร้อนแล้วนะพ่อ กินได้เหรอ
Jag tog den direkt den första därifrån jag tog.
แล้ว
Varför gjorde du det?
แซ่บใช่ไหมแม่ดูสิ
Jag åt den jag gör det.
สุดยอดเลย
Ska fixa.
น้องเล็กเนาะ
ครับ
ให้เล็กเป็นคนชิมนะ
อือหือ เผ็ดบ่
บ่
บ่เผ็ด
เอ๊ะ
มันฝรั่งแซ่บ
มันฝรั่ง แซ่บ
Oh, det är väldigt gott idag.
อือหือ
เอาอีกได้ไหม
เอาอีกได้ค่ะ
ไม่ทำไมได้มันฝรั่ง
หามันฝรั่ง
ต้อง mix ก่อนแล้วก็ไปเนียน
ใช่
โอ้ ว้าว
มะเขือเอาให้พ่อ
Det får han äta själv om han tar.
Ja, då är det bara att äta pricken om du tar.
ดีแต่ว่าเพิ่นแบบ กินได้นะจ๊ะเพราะว่านึ่งแล้วข่อย
อือหือ
เป็นคนให้อเล็กเพิ่น ชิมรสชาตินะจ๊ะ
อือหือ
ก็เอารสชาติเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็ เพิ่นสิได้กินได้จังซี่นะจ๊ะให้เพิ่นชินกับรสชาติเพิ่นจังซี่เวลาเพิ่นเฮ็ดก็ให้เพิ่นเฮ็ดกับรสชาติของเพิ่นจังซี่นะจ๊ะ
ครับ
น้อยครั้งมากที่อีแม่สิซิมเนาะเล็กเนาะ
ครับ
น้อยครั้งมากเลยที่เฮ็ดอาหารแล้วสิซิมเพราะว่าส่วนมากใช่ส่วนมากสิให้อเล็กเพิ่นอยู่นำซิม
แม่บ่ชิม
แล้วก็สิเอารสชาติของอเล็กตามที่บอกจ้ะ นั่นล่ะ
อือหือ
เพิ่นก็เลยพากันกินได้จังซี่นะจ๊ะทุกคน 3 minuter. เสียงสดเนาะ
อือหือ
Ja. Very good, mamma.
แซ่บอีหลีจ้ะ
Yes.
นี่ทุกคนกินอะไร บอกสิ
บอกซิทุกคนกินอะไร
อืม อเล็กมีคำถาม
อเล็กมีคำถาม
ว่าทุกคน
ว่า
กินอะไร
ทุกคนกินอะไร
บอกก็ไม่ถึงมีคำถามด้วยทุกคนชอบแกงเขียวหวานบ่
ว่า ทุกคนชอบแกงเขียวหวานบอ คนละคำถามนะ ส่งเข้ามา
ถ้าชอบมากิน
ถ้าชอบมากินด้วย
อือหือ
มากินข้าวเล่นกัน
อีหลีเด้อ
อืม อีเลยอีหลีเด้อ
ถ้าลองข้างนอกต้องกินไอติม
มันฮ้อนอีหลี
ข้างนอกร้อนเหรอ
ถ้าอยู่ที่ไทย
อือหือ
ต้องกินไอติมเหรอ
แลนด์ ถ้าอยู่ที่ ไทยแลนด์ต้องกินไอติม
Correct now? One?
ใช่
Yeah. I do know when you say something before you tell me, hey, it's my pet, and I eat and you pet mark. <laughs> So now you say it was only one. I say maybe not.
อันนี้หิวเขา
อันนี้หิว
ว่าอยากไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อ่ะ
ไม่กินที่โรงเรียน
ไม่ได้กินที่โรงเรียน
För vi slutade för lunch.
När slutar du?
Klocka 1 Du kommer hem klockan nästa 2.
Nej, men jag var hemma hos någon först. En timme.
เอ๊ะ
Ja, jag måste Gustav. Han får inte.
เพิ่นสองคนบ่มีสอบแล้วจ้ะ
บ่มี
คือสอบหมดแล้วเนาะแล้วก็สิปิดเทอมใหญ่ก็คือเดือนหน้าเนาะจ้ะทุกคนจะปิดเทอมใหญ่2เดือนก็คือเดือนหน้าตอนนี้สอบเสร็จเบิดแล้ว ถ้าแต่ใบเกรดตอน ถ้าแต่เกรดคะแนนมา เดือนหน้า โอ้ทางผุนก็สิเติมจ้ะ
จะเอาเท่าไหรสาม ใช่ เอาเท่านั้นเอาหนึ่งไง แล้วก็ตักแกงเขียวหวาน ต้องกินให้อิ่ม
ใช่กินเลย กินไม่อิ่มก็นอนไม่หลับนะลูก แม่เติมอีกไหมลูกเดี๋ยวอิ่มแล้ว
บ่รู้
บลู
อย่างนี้
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ค่ะ
ถ้วยที่สอง
ถ้วยที่สองกินหมดไหมเล็กเฮ้ยจริงนะ
ครับ แซ่บดี
จริงนะ โอเคจ้ะทุกคนก็เป็นอาหารเย็นมื้อนี้เนาะจ้ะอาหารค่ำแล้วจ้ะอีทุ่มนึงเลย ตอนนี้แดดเนี่ยจ้าอยู่ข้างนอกอยู่จ้ะทุกคนตาเป็นบ่ นั่นล่ะโอเคจ้าสุขุสุขคนขอบคุณที่แวะทักทายกันในคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆเนาะจ้ะดีใจหลายได้อ่านคอมเมนต์ก็มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อเนาะจ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำบายดีสวัสดีนะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย